สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พบกับป้าจุ๊บ Channel คนกาฬสินธุ์นะคะ หลังจากที่ฝนตก แล้วฝนหยุดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้ ลมเย็นเย็นค่ะ เย็นเย็นแบบวีวี เย็นแบบเย็นลมว่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ เย็นลมเย็นลมเย็นดีมาก แล้วก็สดชื่นมากค่ะ ทุกคนลมเย็นเย็นเย็นดีมาก ไม่รู้จะบรรยายยังไง เอาเป็นว่าอากาศ ถ้าเป็นแบบนี้เนาะนานๆน่ะจะดีมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ฝนหยุดตก แต่ว่าก็มีละอองฝนนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ สดชื่นค่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงดี สดชื่น ดูดิคะ ดูสิคะ สดชื่นละอองฝนเต็มเลยค่ะ สดชื่นค่ะ โอ้อยากให้บรรยากาศเป็นแบบนี้นานๆจัง อยากให้ทุกคนอิจฉา <laughs> เลยเลยทำคลิป สดชื่นให้ดูค่ะ อิจฉาที่เรามีฝนตกแล้ว แล้วเราก็รู้สึกสดชื่น ไม่ร้อนไม่เหนียวเหนอะหนะความขุ่นข้องหมองใจหงุดหงิด มันก็มาลายหายไปค่ะทุกคนค่ะ เราได้เห็นบรรยากาศที่มันแบบ เออคืนนี้เนาะเราคงนอนหลับสบายอย่างนี้ค่ะทุกคนค่ะ ก็ มีเห็นไหมคะบนท้องฟ้า มันสลัวสลัวมืดมืดหน่อยนะมืดครึ้มหน่อยแต่ว่ามันก็ มีแค่ละอองฝนนะคะทุกคน แล้วก็นก นกอะไรนะที่เขาทำเป็นรังนกอะนกนกกางเขนเนาะ นั่นแหละจะบินว่อนอยู่บนท้องฟ้าเนาะ ก็ไม่เยอะค่ะ แถวละแวกที่ป้าจุ๊บอยู่แถวเนี้ยไม่มีไม่เยอะค่ะไม่ไม่ค่อยมีนกกางเขน เพราะว่าละแวกนี้จะไม่มีบ้านนกนะคะ ก็ <laughs> มาพูดให้ทุกคนอิจฉา อยากให้ทุกคน ได้มีบรรยากาศแบบนี้เนาะ เย็นเย็นเย็นสบายนะคะทุกคนต้นไม้หลังจากที่ฝนตกเนาะแต่ว่าช่วงที่เขาขาดน้ำขาดน้ำฝนนะทุกคนดูสิคะก็น่าสงสารเขานะ กรอบหมดค่ะ กรอบหมดเหลือง เหลืองดูดิ แต่ว่าพอได้ฝนก็เขาคงจะปรับตัวได้เนาะเมื่อเช้าป้าจุ๊บก็เลยใส่ปุ๋ยค่ะ ใส่ปุ๋ยให้เขาแล้วก็ ปุ๋ยเม็ดด้วยแล้วก็ดิน ให้เขาด้วยค่ะ เพื่อที่จะให้เขาฟื้นตัวเร็วๆฟื้นตัวง่าย มันจะได้สดชื่นดูแล้วจะได้มีชีวิตชีวาเนาะเราคนชอบต้นไม้เราก็อยากให้ต้นไม้มัน คอตั้ง อยู่ตลอดเนาะหมายถึงว่าทรงตัวยืนอยู่ได้นะเนาะพูดเป็นพูดไปโน่นนะคอตั้งมาซ่านทุกคนค่ะ เอาละจ้าจุ๊บกระเฮ็ดคลิปสั้นๆให้เบิ่งเนาะ ให้ทุกคนเห็นว่าเออหลังจากฝนตกแล้วมันเป็นอย่างสี่จ้ามีหน้าแล้วเขาถึงว่า หลังฝนตก ทุกอย่างมันสดใสเนาะ ฟ้าหลังฝนนะคะทุกคนค่ะคนถึงนิยมชอบพูดกันเนาะมันเป็นแบบนี้นี่เองค่ะทุกอย่างมันสดชื่นมีชีวิตชีวาเนาะ ก็ขอบคุณนะคะทุกคนค่ะที่แวะมาให้กำลังใจป้าจุ๊บชาแนลคนกาฬสินธุ์ อยู่ตลอดค่ะให้กำลังใจ กันทุกครั้งไม่ว่าจะมากจะน้อยก็ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจเนาะ ขอบคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้ป้าจุ๊บขออนุญาตลงก่อนนะคะทุกคนค่ะขอเอาคุณยายอาบน้ำก่อนค่ะ เย็นแล้วเดี๋ยวท่านจะหนาวเนาะขอบพระคุณนะคะทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพรักษาร่างกายนะคะดูแลตัวเองให้แข็งแรงอากาศเปลี่ยน ดูแลตัวเองด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ